ต่ายชุติมา แจงโผล่คอมเมนต์ทิมพิธาปมความรุนแรงในครอบครัว พร้อมเผยโอกาสคืนดี แจงปมคอมเมนต์เผยโอกาสคืนดีทำเอาชาวเน็ตเชียร์กันสนั่นโซเชียล หลังทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลพูดถึงปมความรุนแรงในครอบครัว โดยยืนยันว่าไม่เคยมีความรุนแรงในครอบครัว และคิดถึงสิทธิสตรี สิทธิครอบครัว สิทธิเด็ก และสิทธินักการเมือง แต่ทุกคนก็เคยเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนอื่น จากนั้นอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเรื่องมันผ่านไปนานมากแล้ว ก็ให้มันผ่านไปค่ะ ยังไงก็เชียร์พ่อพี่พิมพ์นะคะ งานนี้ชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบค่ะ ล่าสุดต่ายชุติมาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับข่าวสด ถึงประเด็นคอมเมนต์ดังกล่าวว่า รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ไปแบบนั้นจริงๆ ไม่ได้จะลบภาพในอดีตอะไร พอช่วงเวลาหนึ่ง คนเรารู้สึกแบบหนึ่ง พอมันผ่านไปคนเราก็วางลง ให้อภัย มันก็จบ มันผ่านไปแล้ว รู้สึกว่าถ้าเรายังมาขุดเรื่องเดิมๆ หรือพูดเรื่อง10 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว คือไม่ใช่แค่เรานะ ทุกคนมันก็จะไปต่อไม่ได้เนอะ โฟกัสที่วันนี้ปัจจุบันค่ะ หลายคนเอาเรื่องในอดีตยกขึ้นมาโจมตี ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา คนที่จะลงสมัครเลือกตั้งก็จะโดนขุดอะไร ไม่ใช่แค่คุณทิม คนอื่นก็โดนเหมือนกัน สำหรับความสัมพันธ์ของเรา มีอะไรก็ยังปรึกษาเรื่องพี่พิมพ์ค่ะ หมายถึงว่ามีอะไร เราก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมพ์ ถามว่าได้พูดคุยกันมากขึ้นไหม ก็นิดหน่อย ก่อนหน้านี้มีภาพอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย ไปฉลองวันเกิดให้พี่พิมพ์ค่ะ เรารู้สึกว่าอยากทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกให้ดีที่สุด ซึ่งเราก็อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว ซึ่งลูกก็ request ก็พอมี moment นี้เกิดขึ้น ก็ดีสำหรับลูก คือกับเรายังไงก็ได้ แต่ว่าอยากให้เป็น the best ของพี่พิมพ์เขามากกว่า หลายคนอยากทราบถึงความเป็นไปได้ ในการกลับมาคืนดีกันอีกครั้งของทั้งคู่ ซึ่งมีแฟนๆเริ่มเชียร์กันเยอะมากขึ้นต่ายเผยว่าไม่เป็นไร คนก็เชียร์อะไรได้หมดแหละ ถามว่ายังมีความตึงเครียดกันอยู่ไหม ทางเราไม่เคยตึงอยู่แล้ว ส่วนทางเขาต้องไปถามเขานะ คอมเมนต์บอกว่าเชียร์พ่อพี่พิมพ์นะคะ เพราะเขาก็เป็นคุณพ่อของพี่พิมพ์ ยังไงพี่ทิมก็ไม่มีวันเปลี่ยนจากการเป็นคุณพ่อพี่พิมพ์ได้